พี่พศคะเล่นบูย่าทั้งเกมหน่อยค่ะ ปืนบูย่า ice wall บูย่า คาตานะบูย่า กระทะ ล่ม airboard หมัดระเบิดรถเคียวชุดท่าทาง ได้เลยครับ ขอมาแบบนี้ก็จัดให้นะฮะ อยากจะดูเซตบูย่าทั้งเกมเลยใช่ไหมอ่ะ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มที่ชุดก่อนเลย เป็นชุด Booyah Day ที่มาเมื่อปลายปี 2021 นะครับ ก็ 2 ปีผ่านมาแล้วนะ ชุดนี้ตอนที่มาเนี่ย ราคาเอาเรื่องอยู่นะครับ 3,000 เพชร หรือประมาณ 800 บาท ความพิเศษของชุดนี้ก็คือมันสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ มีสีแดง ม่วง ฟ้า เหลือง อันนี้ฟ้าหรือเขียว วันนี้เราจะเลือกเป็นสีเหลืองทั้งเซตเลยกันละกันนะครับ กระเป๋าเป็น Booyah Day นะครับเวล 321 ก็ประมาณนี้ กองศพบูย่า ร่มบูย่า airboard บูย่า ท่าทางที่เป็นบูย่าเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างก้ำกึ่งนะครับ คือถ้าเอาท่าที่เป็นบูย่าเลยเนี่ย ผมว่าท่าเนี้ยโอเคสุด ชูมือแล้วก็มีคำว่าบูย่าโชว์ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเป็นท่านี้ก็มีตราบูย่านะ ส่วนท่านี้มากับชุดบูย่านะครับ และท่านี้ก็มากับชุดบูย่าเหมือนกัน คือมันก้ำกึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นท่าหลักเราจะใช้เป็นท่าชูมืออันนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าเปิดตัวที่เป็นบูย่าก็จะมีท่านี้ คือมันมาพร้อมกับชุดนะครับ คอลเลกชันนี้ได้ของค่อนข้างเยอะเลย skin skill ไม่มี ท่าพิเศษไม่มี โปรไฟล์มี รูปบูย่า แบนเนอร์บูย่า Day เข็มกัดบูย่า Day พาหนะมีรถสปอร์ตนะครับ คันเบิ่มมากนี่มันรถทามิยาบ่ครับนี่ รถบิ๊กฟุตบูย่า Day มอเตอร์ไซค์มีตราบูย่าแบบนี้นับไหม ส่วนอาวุธนะครับ เรามาดูกันว่ามีปืนอะไรบ้าง เริ่มที่กรอซ่าก่อนเลย นี่ตรงตัวนะครับ กอซ่าบูย่าแม่น2ลบ reload ฮะ AN94 ยิงยุงบูย่าแม่น2เหมือนกัน ปืนอาร์คบูย่า Day แม่น2อีกแล้วเหรอ damage 1ลบ reload ด้วย หมวด SMG ก็จะมี UMP บูย่ากระบอกนี้นะครับ แม่น 2 เหมือนกัน ลบ reload และก็มี UMP บูย่า Day ที่เป็น skin level 7นะครับ อันนี้จะ damage 2ลั่น1ลบ reload แต่ว่า skin เนี้ยเราใช้บ่อยแล้ว เพราะฉะนั้น UMP จะใช้เป็น skin ไก่อันนี้ก็แล้วกันนะครับ ปืนลูกซองไม่น่าจะมีบูย่านะ หรือมีก็ไม่รู้ sniper มีเอดับบูย่า Day skin นี้นะครับ แม่น1 damage 1ลบระยะ ปืนพกก็ไม่น่ามีนะครับ อันนี้ไม่คุ้นเลย แต่ถ้าผมตกสำรวจไปก็บอกด้วยนะฮะ กระทะบูย่า Day คาตานะบูย่า Day เคียวบูย่า มีดบินไม่มี หมัดบูย่านะครับ เป็นหมัด bone กระดูก ระเบิดบูย่า Day ice wall บูย่า Day หน้าไม้ไม่มี M79 MGL RGS Gatling ไม่มีหมดเลย แล้วก็มีคู่หูอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับเป็นน้อนแพนด้านะนี่มากับชุดบูย่านะครับเหลืองคู่เลยนะเนี่ย และนี่ก็คือเซตบูย่าที่ผมหาได้ในวันนี้นะครับแม่เยอะจริงๆนะไม่รู้ว่าตอนเล่นเนี่ยเราจะหาเจอของทั้งหมดที่ใส่มาหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับตามคำขอกับน้อง user xj 7ZE 7CD 1H ไปชมกันเลยครับ จริงๆหัวข้อแนวเนี้ยก็ไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเนื่องจากว่าหัวข้อที่คนดูขอมาเนี่ยผมจะเล่นไปหมดแล้วนั่นเองนะแต่ถ้าใครมีหัวข้อแจ๋วๆก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ มาดูที่ airboard กันก่อนเลยนี่ลายบูย่ากางร่มออกมาก็เป็นบูย่านะครับแต่วันนี้ไม่ต้องแหงนมองฟ้านะวันนี้เล่นปกติไม่ได้ปิดตาเก็บปืน เปิดกล่องหาปืนที่เราจะเล่นแต่ไม่เคยได้เจอเลยวันนี้ผมเล่นอะไรได้บ้างครับเนี่ยก็มีกอซ่ายิงยุงปืนอัก UMP AW ไปดูกันว่าจะเจออะไรก็บอกแรกเอาแล้วใครวูบ ยิงกันไปก่อนผมไปล่ะ พี่ยิงกันไปเลยผมขอวิ่งเก็บปืนแป๊บ ใจเย็นลูกพี่ เฮ้ย UMP มาพี่ผมพร้อมแล้ว พี่เปิดผมใช่ไหม ผมเปิดคืนเลยนี่ล่วงฟ้า กนกอาชีวะ ยังไม่จบอีกเหรอแก๊งโฟคิงหมดกระแสแล้วนะ อุ้ย ไอวอลไม่มีนี่หว่า เอ้า ลาก่อยโซเนีย
Double kill.
ศพเมื่อกี้ใครไม่รู้จะลาสักหน่อยแต่ไม่ได้คิวเฉย นี่นะครับ UMP บูย่า เฮ้ย วิ่งซะดังเลยน้องตกใจหมดพี่ก็กำลังเล็งปืน
Triple kill.
เอากระสุนมาเสิร์ฟใช่ไหม thank you เฮ้ย น้องบู
Quadra kill.
ไปซะ อะไรอ่ะ ผมได้อะไรมันขึ้นว่าเป็นแชมป์คนใหม่ มันคืออะไรครับอ๋ออีเวนต์พิเศษหรือเปล่าเหมือนอ่านผ่านๆว่าจะมีอันนี้ผมได้ใช่ไหมนี่ไงมีมงกุฎขึ้นบนหัวด้วย มันจะมีสัญลักษณ์สีฟ้าบอกข้างล่างนี่ใช่ไหมเมื่อเป็นแชมป์ HP จะฟื้นฟูอย่างรวดเร็วถ้าสังหารศัตรูจะได้เหรียญ freefire 200 และสแกนหาศัตรูในระยะ150 เมตรแต่จะถูกเปิดเผยตำแหน่ง8วิ เฮ้ยถือว่าดีเลยนะเนี่ยยิงศัตรูปุ๊บแล้วมันสแกนบริเวณรอบๆให้ด้วยได้เหรียญเพิ่มอีกอย่างแจ๋ว นี่มาดูกระทะกันก่อนนะครับเป็นกระทะบูย่าว่าไม่ได้ใส่เล่นนานแล้วนะเนี่ย skin นี้นี่เปลี่ยนคาตานะให้ดูด้วยนะครับจะได้ดู2อย่างเลย
Okay.
เวลาใส่ฝักข้างหลังก็จะประมาณนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเคยใส่ skin บูย่ามาครบเซตขนาดนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนกระทะกลับดีกว่า กระทะมีประโยชน์กว่าคาตานะนะครับพื้นที่มันใหญ่เวลาหันหลังเนี่ยเฮ้ย มาไงน้อง พี่กำลังดูของน้องมาแบบนี้ นี่แน่ล่วงฟ้า อ๋อนี่ไงพอคิวได้มันสแกนศัตรูรอบๆให้เลยนะครับโคตรแจ๋วดีแบบนี้ ความสามารถนี้มันอยู่จนจบเกมเลยปะครับเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะเฮ้ยลืมกดท่าบูย่า นี่ท่าบูย่า ฉันคือที่หนึ่ง number one ว้า ไม่ค่อยได้ใส่มาเล่นเลยเนอะท่านี้หลังๆท่าใน freefire เยอะมากใส่ไม่หมด ส่วนอันนี้เป็นกล่องศพบูย่านะครับก็จะมีวิญญาณปีศาจโผล่ขึ้นมา ชุดนี้เอาจริงผมก็ไม่ได้ใส่เล่นเลยนะเมื่อ2ปีที่ผ่านมานานๆจะหยิบมาทีนึงแล้วก็อันนี้เป็น skin ระเบิดนะครับ เวลาถือเนี่ยก็มองไม่เห็นหรอกมันต้องดูตอนเขวี้ยง เวลาเขวี้ยงไปเนี่ย ก็ ไม่เห็นเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยเป็นแค่เปลวไฟแค่นี้เองน่าจะเป็นไอตัวปีศาจสีเหลืองนี่โผล่ออกมาเนอะจะได้เท่ๆนี่มันต้องเอาเหรียญมาถลุงนะครับวันนี้จะร่ำรวยเป็นพิเศษเพราะว่าเรามีตรามงกุฎ เราจะหาปืนที่มีบูย่านะครับที่ผมใส่ skin มาก็จะมีกอซ่ายิงยุงปืนอักส่วน UMP เนี่ยได้แล้วแล้วก็ AW อีก skin หนึ่งแต่ว่า AW เดี๋ยวค่อยไปกดที่ตู้ม่วงก็ได้ เดี๋ยวเราหาปืนอื่นๆก่อน เฮ้ยนี่ไงยิงยุงลูกพ่อ ได้ละ AN94 เวลาถือก็จะประมาณนี้นะครับสีนี่มาโทนเดียวกับชุดเลยนะเนี่ยเท่อยู่นะทำเป็นเล่นไป และอันนี้ก็เป็นไอวอลบูย่านะครับอันนี้แจกฟรีหรือเปล่าหรือว่าเสียตังค์ลืมหมดแล้วเนี่ย2ปีผ่านไป ด้านหน้าก็เหมือนกับด้านหลังนะครับแค่ด้านที่รับแสงเนี่ยมันจะสว่างกว่าปกติ ในเดือนนี้นะครับยังมีผู้ชม 48.7% ที่ยังไม่ได้กดปุ่มติดตามนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะเพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆและผมจะได้ถึง9ล้านซับไวๆด้วยนะครับ ออกเดินทางกันต่อนะครับวันนี้เราเล่นบูย่าทั้งเกมเพราะฉะนั้นก็ต้องห้ามตายนะเพื่อที่จะได้บูย่าตอนได้ที่1อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าตายที่ภารกิจเฟลเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เห็นคนด้านล่างนะ แถวร้านเจ๊ มีคนปล้นบ่นี่ โจรหรือว่าลูกค้าหรือว่ามิจฉาชีพ ซ้ายเปิดเหรอ เปิดก่อนได้ปูด เอา ไอวอลแบบนี้ เจอระเบิดบูย่าพี่หน่อยน้อง อุ้ย <laughs> หมดตี้ ตายคู่เลยเนี่ยครับเคลี้ยงระเบิดลูกเดียว ได้เหยื่อ2ตัว เจ๊ซื้อเอดับกระบอกหนึ่ง จัดมากระสุนเต็มแม็ก เฮ้ย เปิดก่อนได้ปูด หลังยังไม่หมดอีกเหรอ ว่าไงโซเนีย ผมจะต้องไม่ตายแถวนี้นะวันก่อนมาแห้งอยู่ตรงนี้โดนเขาลุม4ตัว ฉยองเลย ผมจะต้องไม่ตายที่เดิมเด็ดขาด เพราะฉะนั้น เข้าวงก่อนเพื่อความปลอดภัย ไอ้ด้านซ้ายก็ซัดกันอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดผมไปแช่ตรงนั้นน่ะ มันอาจจะซ้ำรอยเดิมเราเข้ามาอยู่ที่ปลอดภัยก่อน เฮ้ย มันสแกนกว้างขนาดนั้นเลยเหรอคิดว่าจะสแกนแค่แคบๆโอ้จุดแดงเต็มไปหมด จะดู AW ซะหน่อย ไม่ได้ดูละ โอ้แล้วดูเด็กแว้นขับรถกันสนั่นหวั่นไหวเสียงหนวกหูดีเหลือเกิน เหยียบกันมิดเลยใช่ไหมพวกนาย อ้าวจอดด้วย จอดทำไมจอดทำไมเด็กแว้นเหรอ นี่นะ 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 ลาดหมดอ่ะ ยืนทำอะไร ทำอะไรไปหนึ่งเอา ปิดรูอีก ไปดีฝ่า รถไอตัวเมื่อกี้ขโมยซะเลย skin นี้ไม่ได้ใส่เล่นนานแล้วนะครับทามิยาเนี่ยเอ้า มัวแต่มองรถไปชนเสาซะงั้น ไปเลยบูย่าทามิยาลูกพ่องั้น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  มองด้านหลังนึกว่าแบทโมบิล ล้อเบิ่มเทิมเอาละเข้าวงกันก่อนนะครับไปจับจองพื้นที่ วงบีบมาไกลมากเลยนะเนี่ย แต่ตรงนี้มาบ่อยผมจำได้ไอ้โรงไฟฟ้ามาเนี่ย เดี๋ยวผมตั้งแคมป์รอเลย เจ๊ขอตั้งตู้เย็นหน่อย เอากระสุนมาให้หมด ช่วง late game นี่ต้องเล่นเป็น AW คู่นะครับ จะได้ครบสูตร เฮ้ยจริงๆขาดปืนกอซ่านะเนี่ย กอซ่ากับปืนอัก ยังไม่เจอเลยนะครับ หรือว่าเจอแล้ววิ่งผ่านมาก็ไม่รู้ ก็อย่าลืมนะครับ หัวข้อเล่นของเดียวทั้งเกมเนี่ย ตอนนี้ยังเล่นอยู่นะ แต่ว่าหัวข้อที่น่าสนใจเนี่ย มันไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นใครมีอะไรแจ๋วๆ คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้เนี่ย ผมก็จะเล่นให้ดูนะฮะ
Okay.
มาดูชุดกันดีกว่า ระหว่างรอคนนะครับ และนี่ก็คือชุดเก่า Booyah Day 2021 อีกหนึ่งอีเวนต์ของ Free Fire ที่มีของรางวัลเยอะมากนะครับ ใครที่เล่นทันช่วงนั้นผมว่าน่าจะต้องมีติดคลังกันบ้างแหละ และใครมาเปิดผมเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ยอ่านไม่ออก ชื่อน้อนเขียนยากมาก ว่าแต่น้อนเข้ามาตรงนี้ได้ไงครับเนี่ย อ๋อ เข้ามาแคมป์กลางวงเหมือนผมใช่ไหมแสดงว่าเป็นคนที่ชอบเล่นแบบสายปลอดภัย นี่ เดี๋ยวต้องให้รางวัล กดโชว์ท่าบูย่าไปหนึ่งที นี่ เอ้า คานหนีทำไม เฮ้ย โอ้โห สแกนเห็นยันฝั่งโน้น ไปหนึ่ง ไปสอง ไปสาม ไปสี่ ซ้ำดิ รออะไร หมดตี้ สับนัวไม่กลัวใครของจริง เฮ้ย และใคร จะอ้อมเหรอน้อง สับยิง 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 อุ๊ย แจมหมอ แจมหมอ แหม่มาสองเลยทีนี้ เฮ้ย แต่ตรงนั้นหมดแล้วนี่หว่า อันนี้คือสองคนสุดท้าย โอ้โอเค โอเคเลย my friend welcome to เกาะโรงไฟฟ้ามา เกาะนี้วงชอบประจบจังเลยไม่เข้าใจจริงๆทำไมไม่บีไปที่อื่น ผมอยากจบวงกลางน้ำมากเลยนะครับ GM ไม่จัดให้สักที ได้เวลาเปิดก่อนได้ปูด ลาก่อยโซเนีย เอาเวลาทีนี้เหลือคนเดียวนะครับ ฝั่งด้านซ้าย คนเมื่อกี้แหละ ที่วิ่งเข้าไปแอบก้อนหิน เขามาด้วยกันแน่ๆเลยใช่ไหมเพราะว่าคนทางขวาเนี่ยแค่ล้ม ไม่ไปดึงเพื่อนด้วยหรอ เพื่อนตายนะเฮ้ย อ้อหมอ อ้อหมอ ตายมุ้ย เอ้า ไม่ตายอีกเหรอ ผู้เล่นที่คุณยิงล้มมีอุปกรณ์ มีอุปกรณ์มีอุปกรณ์ มีอุปกรณ์หนอ ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจา ยืนปืนโผล่แต่ตัวไม่โผล่ นี่เนี่ย ไม่ลงซะงั้น เหนียวนะเนี่ย ห้อยพระวัดไหนนะเราอะ หลวงพ่อโอริโอหรือเปล่า นี่เนี่ย นี่เนี่ย อุ้ยไม่แตกเข้า172รอดได้ไง AW ทำไมมันยิงไม่แรงเลยครับเนี่ย skin นี้ ไม่น่าจะเกี่ยวนะส่วนใหญ่มันก็ยิงเท่ากันหมด AW มันต้องเน้นๆ2นัดอ่ะ คนที่ผมว่าเขาน่าจะเป็นงานนะครับน่าจะแนวแบบสายตั้งรับอ่ะ ไม่ปู๊เลยรับอย่างเดียวเราเอากระทะเข้าไปหวดดีเปล่า กลัวเข้าไปแล้ววูบเนี่ยแหละ เล่นปืนอะไรก็ไม่รู้ ขอเช็คหน่อย วิ่งมาวิ่งกลับ เขาเล่นไปลูดสกระทะผมแตกเลย มาน้องให้เวลามอบตัว นัดเดียวพอไม่ต้องยิงเยอะนะเปลืองกระสุน คนนี้เป็นสายแคมป์ป้องกันนะครับกันได้เหนียวแน่นมากกว่าจะยิงตุยถ้าวงไม่บีบนี่ผมว่าน่าจะยื้อกันอีกนาน ก็จบไปแล้วนะครับหัวข้อบูย่าทั้งเกมวันนี้จัดให้ตามคำขอแล้วนะฮะแต่มีบางชิ้นที่หาไม่เจอนะก็คือพวกเคียวกับปืนกอซ่านะครับไม่เป็นไรส่วนใหญ่ 90% เนี่ยผมว่าเจอเกือบทั้งหมดเลยที่เราใส่ไปนะฮะอย่าลืมนะครับมีหัวข้ออะไรแจ๋วๆก็คอมเมนต์มาได้เลยถ้าอันไหนน่าสนใจเนี่ยก็จะเล่นให้ได้ดูกันนะครับ